ขิงเพียว จบทุกปัญหาเส้นผมด้วยสมุนไพรไทย ไร้สารเคมี หนุ่มตามฝันจากบ้านไกลไผ่ พงศธรจากที่อยู่เบื้องหน้ามาตลอดพักหลังๆ มานั่งแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับหลานชายสุดที่รักอย่างหนุ่มจาสิงห์ชัย ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
จานี่ทำเพลงให้น้องจานี่นั่นเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่หรอกครับจริงๆแล้วเรา ไม่ถึงขั้นโปรดิวเซอร์หรอกจริงๆก็ปรึกษาครูบาอาจารย์เหมือนเดิม
เออ ค่ะ
นะครับคือเรา เราอยู่ข้างหน้ามา พักใหญ่ก็
อืม
ครูพักลับจำเนาะพอเรามาอยู่ในช่วงระยะเวลาที่หนึ่งอายุเยอะขึ้นสองก็ทำงานมาหลายปี
อืม
นะครับเราก็อยากถ่ายทอดอะไรที่มันดีๆให้กับ
หลัก
หลาน
อืม
ใช่ในฐานะของน้าหลาน ในฐานะหนึ่งก็คือในฐานะของคนทำงานด้วยกัน
อืม
นะครับแต่ก่อนเราไม่เข้าใจว่าคนที่อยู่เบื้องหลัง เรามองคนที่อยู่เบื้องหน้า เห็นคนยิ้มให้เขาปรบมือให้เขา
ค่ะ อืมอืม
เราเห็นเขาไปร้องเพลงบนเวทีแล้วทำหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ
อย่างมีความสุขกับสิ่งที่เราตั้งใจมอบให้เขานะ
อืม
มันมีความสุขนะ
อืม
เออ บอกไม่ถูกแต่เรายืนมองเสร็จปุ๊บอุ้ย เออ
อืม
ไม่ต้องได้อะไรจากข้างหน้า
อืม
แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันภูมิใจจังเลย
อืม
ที่เห็นเธอยืนบนเวทีแล้วเห็นมีคนรักคุณ เห็นคนปรบมือคุณเห็นคนขอถ่ายรูปคุณ
อืม อืม
มีส่วนร่วมใช้คำว่ามีส่วนร่วมด้วยกัน
อ่า
นะเพราะว่าดนตรีต่างๆนานาคือ เลือกเพลงเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปเสนอ
ค่ะ
อ่าตรงนี้นะได้ไหมเพลงนี้ได้ไหมเพลงนี้ไม่โอเคเพลงนี้โอเคเฮ้ยลองได้ชอบเพลงไหน
อืม
ร้องเสร็จปุ๊บผมก็ต้องปรึกษาอาจารย์เตย
อืม
อาจารย์อย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ดูแลให้หน่อยนะครับนู่นนี่นั่นก็ต้องฝาก
อืม อืม
กับครูบาอาจารย์ที่เราทำงานเหมือนเดิม
อืมแล้วเป็นยังไงคะฝีไม้ลายมือลูกหลานของเรา
เขาชอบ
ค่ะ
อันดับแรกเขาชอบผมรู้สึกดี
อ่า
แล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้งมันเขาก็ทำมาเรื่อยๆแต่สมัยก่อนเขาไม่ไม่พูดนะไปประกวดร้องเพลงตรงนั้นตรงนี้ถึงน้าตัวเองเป็นนักร้องแต่ไม่เคยมาปรึกษาแต่ผมก็ไม่เคยสอน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เวลาที่เขาไปอยู่กับเราจริงๆเขาก็จะเห็นการทำงานเรา นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บพอมาทำงานตรงนี้จริงๆก็ใช้แค่คำว่า อดีเอา
อืม
แต่ไม่ดีอ่ะอย่าเอา
อืม
แล้วสิ่งที่น้าส่งให้เนี่ย
อืม
หนูจะทำต่อไม่ทำต่ออยู่ที่หนูเลยนะ
อืม
นะครับมันทำแทนกันไม่ได้จริงไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขารักเขาชอบเขาตั้งใจแล้วเขาก็สานต่อเขาก็ทำ
ค่ะ อืม
ก็ไม่เคยบ่นให้ได้ยินว่าเหนื่อยอะไรยังไง
ค่ะ
แต่เขาอาจจะไม่อยากพูดกับเราก็ไม่รู้แต่ แต่บางทีที่เจอก็นะสวัสดีครับเป็นไงบ้างอาจารย์
ที่ น้าดุไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าน้าดุไหม
ก็มีบ้างที่จะแบบว่าคือเด็กอะบางทีเขาก็อย่างที่เราผมเล่าให้ฟังคือบางทีเราเข้าใจมันมันถูกแล้ว
ค่ะ เออ
แต่เวลาคนที่เราฟังอะเหมือนครูบาอาจารย์ฟังเสร็จปุ๊บท่านก็จะบอกว่า มันยังไม่ถูกขอเพิ่มได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่าบางทีมันก็เด็กก็จะมีอะไรบ้างธรรมดานะอ่าผมเหมือนเขาอาจจะรู้แต่
ทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเขาจะเข้าใจเรา
อืม
เหมือนที่เราเข้าใจแล้วว่าอ๋อครูบาอาจารย์เป็นแบบนั้น
เป็นอย่างนี้
ก็หวังว่า ชีวิตหน้าที่การงานของเขาก็จะไป ในที่ที่เขาต้องการแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงมันไม่มีใครทำอะไรเขาได้นอกจากตัวเขาเอง
เรียกว่าเป็นคุณน้าที่น่ารักจริงๆ สอนทุกเรื่อง ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตเลย ยกให้เป็นคุณน้าโนหนึ่งไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย